เลยนะครับเป็นมันอบแบบง่ายๆครับเราจะทำมันอบกับชีสพาร์มาซานนะครับก่อนอื่นนะครับเราจะเอามีดนะฮะเล็กๆเนี่ยครับเจาะไปที่เนี่ยครับผิวของมันฝรั่งนะครับเจาะบางๆก็พอนะครับแต่เจาะให้รอบๆครับเพื่อที่ว่าเวลามันโดนความร้อนเนี่ยผิวของเขาจะไม่แตกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำเข้าไมโครเวฟนะครับใช้วัตต์ที่750 วัตต์นะครับหรือว่าถ้าความร้อนก็คือไฟปานกลางนะครับผมจะนำเข้าไมโครเวฟนะครับเริ่มต้นที่3นาทีก่อนพอครบ3นาทีเราจะพลิกด้านแล้วก็ต่ออีก3นาทีครับ นี่นะครับเราพลิกด้านมันครับ เข้าไมโครเวฟต่ออีก3นาทีครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนประกอบของตัวที่เป็นหน้าชีสพาร์มาซานนะครับมีส่วนประกอบของเนยเล็กน้อยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีพาร์มาซานชีสครับสำหรับชีสพาร์มาซานนะครับผมแนะนำนะครับเราใช้แบบที่มาขูดเองสดๆดีกว่านะครับ ชีสเยอะๆเลยนะครับเราใส่ลงไปผสมกับเนยครับเนยของเราก็เป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะครับจะนุ่มหน่อย สำหรับตัวเครื่องเทศที่ผมจะใช้ลงไปปรุงรสให้กับตัวชีสพาร์มาซานนะครับนั่นก็คือเครื่องเทศคาจันนั่นเองเครื่องเทศคาจันนี่ใช้ปรุงอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับรสเขาจะกลมกล่อมครับเพราะว่ามีส่วนประกอบของเครื่องเทศหลายอย่างเลยครับไม่ว่าเซเลอรี่กระเทียมพริกหยวกหรือว่าหัวหอมเองก็ตามนะครับใส่ลงไปเยอะๆเลยครับ ในขณะเดียวกันนะครับผมเตรียมถาดอบไว้ เดี๋ยวจะเอามันของเรารองด้วยฟอยล์เล็กน้อยก่อน ถ้าเกิดเราลองเอามีดจิ้มดูนะครับเราจะรู้เลยครับว่ามันของเราเนี่ยสุกประมาณ 80-90% ได้แล้วนะครับ ก่อนที่จะทาเนยลงไปนะครับผมจะเอามีดกรีดลงตรงกลางเนื้อนะครับ แล้วก็ทาด้วยส่วนประกอบของเนยพาร์มาซานที่เราผสมไว้นะครับลงไปด้านบนครับ แล้วก็นำเข้าอบนะครับโดยใช้โปรแกรมไฟบนนะครับให้ชีสด้านบนละลายแล้วก็มันมีผิวหน้าที่สวยด้วยไฟ250องศาเพียงแค่6นาทีเท่านั้นเองครับ ลองดูสิครับหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนครับ ว้าว ลองคำนวณดูสิครับ3บวก3นาทีในไมโครเวฟแล้วก็อีก 6 นาทีในเตาอบเท่ากับว่ามันฝรั่งอบพาร์มาซานสูตรนี้ใช้เวลาแค่ 12 นาทีเท่านั้นเองครับ และสำหรับคุณนะครับที่อยากจะเพิ่มความพิเศษก็อาจจะใส่ sour cream อยากใส่เบคอน อาจจะใส่ต้นหอมโรยลงไปก็ได้นะครับ และนี่ก็คือเมนูมันฝรั่งเมนูแรกง่ายๆที่พลนำมาฝากครับกับมันฝรั่งอบพาร์มาซาน